สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับทริปนี้นะครับผมจะออกจาก การเล่าถึงการเดินทางไปจังหวัดน่านนะครับ มาพูดถึงจังหวัดอื่นๆกันบ้างนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับจะเป็นการพาทุกท่านมานั่งรถเล่นนะครับ ที่ถนนเลียบชายฝั่งทะเลนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยผ่านตากับการรีวิวถนนเส้นนี้มากันบ้างแล้วนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมเองเคย มาใช้ถนนเส้นนี้นะครับด้วยความบังเอิญนะตอนที่ผม เอ่อได้มีโอกาสไปดูแลลูกค้าทางฝั่งจังหวัดภาคใต้นะครับ แล้วก็ รู้สึกเอ่อขับรถแล้วเหนื่อยๆกับเส้นพระรามสองอะนะฮะก็เลย ลองเลี้ยวเข้าตรงนี้ดูนะครับ ซึ่ง ผมเลี้ยวเข้ามาจากเอ่อถนนพระรามสองช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสองนะครับ ตรงนั้นก็จะมีปตท.สาขาคลองโคนอยู่นะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับสำหรับใครที่สนใจจะมาถนนเส้นนี้นะครับ ก็สามารถมาได้ง่ายๆนะครับ ก็คือใช้ถนนพระรามสองนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆฮะจนมาถึงช่วงเอ่อจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะเลยจากตรงนั้นมาไม่ไกลมากครับขับมาเรื่อยๆฮะ ก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับ จริงๆแล้วก็เอ่อมี หลายๆเส้นเหมือนกันนะ มีอีกเส้นหนึ่งนะที่จะออกก่อนตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ลองขับไปดูนะครับ ก็ มาทางนี้นะฮะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่สามแล้วนะฮะ แล้วก็ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะ แต่ว่า เอ่อ ไหนๆก็มาแล้วนะนะครับ ถึงแม้ว่าจะถ่ายได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองนะ ครึ่งทางที่ว่านี่คือครึ่งทางค่อนไปข้างหลังนะฮะ ไม่ใช่ครึ่งทางที่ ค่อนมาจากเอ่อเข้าจากถนนพระรามสองนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แต่ว่า คือทีแรกไม่ได้ตั้งใจถ่ายจริงๆครับ แต่ว่าขับมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วผมก็เอ๊ะถ่ายดีไม่ถ่ายดีนะ อย่างน้อยก็ยังมีวิวให้ดูบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ผมก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไม่มีไม่รู้ว่าจะมีโอกาส ได้มาอีกเมื่อไหร่นะครับ กับถนนเส้นนี้นะฮะ ก็เลย อ่ะถ่ายก็ถ่ายนะครับ ยังไงก็ขออภัย เอ่อคุณผู้ชมก็ด้วยแล้วกันนะครับ ว่ามันอาจจะเห็นวิวได้ไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมก็จะพยายามให้เห็นให้มากที่สุดนะครับ การขับรถเข้าถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นการขับรถเข้าเลนสวนนะครับเป็นสองเลนสวนแล้วก็ เอ่อถนนบางช่วงก็อาจจะมีแคบนิดนึงบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นถนนที่สามารถขับได้แบบสบายๆนะครับ บางครั้งก็อาจจะต้องระวัง เอ่อชาวบ้านนะครับเอ่อเจ้าของพื้นที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับอย่าขับไวกันมากนะฮะส่วนตัวผมเองนะครับก็ขับอยู่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ประมาณนี้นะครับอาจจะมีเร่งแซงบ้างในบางช่วงนะครับในการเร่งแซงรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วก็ขับประมาณ แปดสิบ นะครับช่วงเข้าชุมชนก็ หกสิบ นะ เอ่อสำหรับใครที่ขับรถช้าๆนะครับก็แนะนำว่าเอ่อบางจังหวะที่เราสามารถแอบให้เขาแซงได้สะดวกสะดวกเนี่ยก็แอบให้เขาแซงนิดนึงนะครับจะได้เอ่อไม่ก่อให้เกิดการจราจรที่มันติดขัดนะครับ สำหรับวิวทิวทัศน์ที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ชมกันตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็จะมี นาเกลือนะครับมีร้านอาหารอยู่สองข้างทางนะครับก็จริงๆมีหลายร้านมากเลยนะที่ผมอยากจะลองแวะทานดูนะครับแต่ว่ามาครั้งนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะดังนั้นการจะแวะอะไรที่ไหนเนี่ยผมก็ต้องสอบถามกับสมาชิกที่เดินทางร่วมกันมานะฮะ <laughs> ก็เลยแวะไม่ได้ตามใจอยากที่ต้องการนะครับ ก็กระทั่งในถนนเส้นนี้ก็จะมีจุดชมวิวหลายจุดมากเลยนะครับ มีสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายมากเลยนะครับก็คือว่า ผมไม่ได้เอา GoPro นะที่เพิ่งได้มาใหม่เนี่ยถ่ายมุมด้านข้าง เอ่อมุมกระจกให้คุณผู้ชมดูนะครับจริงๆแล้วอ่ะมุมที่แบบถ้าเรานั่งรถนะแล้วก็มองไปด้านข้างนะ โอ้โหวิวนี่แบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะเป็นนาเกลือนะ ก็เป็นวิวที่สวยมากเลยนะครับ ก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะฮะใครมาก็ทากระดงกันแดดกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าแดด ทะเลค่อนข้างจะแรงนะฮะผมก็ ไม่ได้ทานะผิวก็เลยออกดำๆแบบเนี้ย <laughs> นะครับ ก็วิวสองข้างทางก็จะเป็นนาเกลือยาวแบบนี้นะครับสลับกับหมู่บ้านบ้างนะแล้วก็มี โอ้มีหลายอย่างฮะมีวัดมีนู่นมีนี่ให้เราดูเยอะแยะไปหมดเลยนะ เอ่อในทริปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ใส่เลขถนนให้นะฮะเพราะว่า เอ่อเลี้ยวเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็วันที่ผมไปอ่ะผมไม่ได้เดินทางคนเดียวนะแล้วก็การจะเอากระดาษมาจดหรือว่าการจะเล่นมือถือไปด้วยแบบเนี้ย เนาะพอมันไปกันหลายๆคันหลายๆคนเนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่ค่อยสะดวกนะ ผมจึงไม่ได้ทำข้อมูลอะไรไว้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าท่านผู้ชมมาเองแล้วจะหลงนะ เพราะว่า ถ้าเรามาเราจะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเราต้องไปทางนี้มีป้ายบอกตลอดเลยนะนะครับป้ายค่อนข้างชัดเจนมากๆนะ อาจจะมีบางแยกนะครับที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องไปทางไหนวะอะไรเงี้ยมีแค่แบบแยกสองแยกฮะนอกนั้นก็ ก็ไม่ยากครับไม่หลงแน่นอนนะฮะต้องขออภัยจริงๆที่คลิปนี้ผมไม่ได้บอกว่าตรงนี้เป็นถนนหมายเลขอะไร เลี้ยวตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็ยกโทษให้กันนิดนึงนะกันนะฮะถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ผมออกตัวไว้ก่อนแล้วนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ใครที่มานะก็มองป้ายไล่เรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัวหลงเปิด จี พี เอส ไปด้วยก็ได้นะครับ นอกจากคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาดูถนนมาดูนาเกลือกันแล้วเนี่ยนะครับผมยังจะพาทุกท่าน เอ่อไปดูหาดปึกเตียนกันด้วยนะนะครับหาดปึกเตียนนะครับก็เป็นหาดเงียบๆนะครับมี ร้านอาหารอะไรด้วยนะนะครับเดี๋ยวลองดูกันเนาะสำหรับถนนเส้นนี้นะครับออกจากถนนพระรามสองช่วงประมาณกมที่เจ็ดสิบสองนะครับ มาตามถนนหมายเลขสองศูนย์สองหนึ่งนะหลังจากนั้นก็เข้าถนนหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งสองนะครับแล้วก็มาที่ถนนหมายเลขสี่ศูนย์สองแปดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ถนนสี่ศูนย์สามสามนะครับ ก็ต้องหาดปึกเตียนนะครับเป็นหาดเงียบๆนะที่เลี้ยวซ้ายเข้าซอยอีกนิดนึงนะ ตัวนี้ก็จะเป็น มีร้านอาหารด้วยนะฮะหาดก็พอเล่นได้นะ ร้านอาหารซึ่งมีร้านร้านนึงที่ผมจะแนะนำด้วยนะฮะราคาค่อนข้างจะถูกมากๆด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นออกไปอีกนิดนึงก็จะถึงชายหาดชะอำนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับหากใครไม่อยากจะไปหาดชะอำหรือว่าจะไปแค่เพชรบุรี ก็สามารถแยกออกได้ตลอดเวลานะครับไม่จำเป็นต้องไปโผล่ที่หาดชะอำอย่างเดียวนะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมมาผมจะไปออกที่เพชรบุรีนะเพราะว่าผมจะต้องไปหาลูกค้าเจ้าหนึ่งแถวแถว อำเภออะไรจำไม่ได้นะนะครับต้องขออภัยด้วยประมาณก่อนถึงอำเภอสุดท้ายก่อนถึงชะอำอะครับนั่นแหละอำเภอนั่นแหละนะครับผมไม่แน่ใจอำเภออะไรเนาะ ก็ไปหาลูกค้าเจ้านั้นเสร็จปุ๊บก็ เอ่อวิ่งเข้ากลับตัวเมืองเพชรบุรีนะครับก็เลยไม่ได้ไปดูตรงนั้นนะฮะ ส่วน เอ่อครั้งเนี้ยนะครับที่ผมเดินทางมาเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะไปทะลุถึงหาดชะอำเลยนะครับ ดังนั้นใครที่มาหาดชะอำแล้วเบื่อถนนเส้นใหญ่นะอยากขับรถชิวๆบ้างนะ เอ่อก็มาทางเส้นนี้ได้นะครับเรื่องปั๊มน้ำมันเรื่องนู่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าระยะทางของถนนเส้นนี้ จาก เอ่อจาก คลองโคนนะมาถึงชะอำอ่ะประมาณแปดสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็เชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ก็น่าจะไหวนะน้ำมันถังเดียวถึงอยู่แล้วล่ะนะผมว่านะ นะครับถ้าไม่ถึงก็อาจจะต้องแวะเติมกลางทางนิดนึงเพราะว่าบางท่านอาจจะมือหนักรถหนักรถเปลืองน้ำมันอะไรเงี้ยเนาะบางทีตัวแปรในการขับขี่มันก็แตกต่างกันนะครับ เอ่อเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็นอกจากจะมีร้านอาหารมีวิวให้ชมมีร้านกาแฟนะ ก็มี โฮมสเตย์นะครับมี ที่พักนะครับให้เราได้เลือกพักอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับถนนเส้นนี้ มีอะไรให้เราได้ เอ่อเที่ยวชมกันเยอะแยะมากเลยนะนะครับผมเหมือนจะเจอพิพิธภัณฑ์ สัตว์ทะเลอะไรด้วยนะนะครับผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรอะนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะขาลงนะฮะ ก็ก็ถ้ามีโอกาสก็จะไปแวะชมดูเหมือนกันนะเพราะว่า ผมเป็นคนรักปลามากนะครับเป็นคนเลี้ยงปลานะ มีครั้งหนึ่งพยายามเลี้ยง ปลาทะเลนะไม่ไหวฮะ <laughs> นะครับฝีมือไม่ถึงนะฮะผมก็เลยเลี้ยงแต่ปลาน้ำจืดนะฮะทุกวันนี้นะครับ จริงๆบางช่วงนะครับผมก็เอ่อคลิปเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่า ผมชอบอะนะครับบรรยากาศสองข้างทางคือนอกจากจะมีวิวแล้วอะบางครั้ง บางช่วงที่มีเอ่อบ้านผู้คนอาศัยอยู่อย่างเงี้ย ผมก็ที่แรกก็ว่าจะตัดออกนะครับแต่ว่าผมผมก็ไม่ได้ตัดเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านเห็น เอ่อบรรยากาศการใช้ชีวิตของ เอ่อชาวบ้านข้างทางนะครับ ว่าเขาอาศัยกันแบบไหนนะครับ อยู่กันแบบไหนเนาะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็น อีกโมเมนต์หนึ่งอะนะฮะ บางทีเราอยู่กรุงเทพแบบเนี้ย เราก็เห็นแต่ตึกรามบ้านช่องอย่างเงี้ย อยู่กันเป็นคอนโดบ้าง เป็นอพาร์ตเมนต์ เป็นแฟลตอย่างเงี้ยนะ บางทีก็อยู่หมู่บ้านจัดสรรเรียงกันเป็นตับๆ เป็น เป็นชุดๆล่องๆอะไรเงี้ยนะฮะ ผมมองว่า เราได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้บ้างก็น่าจะพาให้เรา หายเครียดนะครับ กับการใช้ชีวิตอยู่เมืองหลวงกันบ้างนะครับ ขับรถมาแป๊บๆนะครับ ชมวิวกันเพลินๆนะ เราก็จะเจอกับป้ายบอกให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าหาดปึกเตียนนะครับ สำหรับ เอ่อ หาดนี้นะก็เป็นหาดเล็กๆนะครับ ที่ เอ่อ มีชายหาดให้เล่นน้ำได้นะ แล้วก็ มีร้านอาหารหลายๆร้านให้เราได้ เอ่อ ลองเลือกทานเลือกชิมกันนะครับ ก็วันนี้ผมมากันประมาณ สิบ คนได้นะ ประมาณ สิบ สิบเอ็ด ไม่แน่ใจว่าจำนวนคนเท่าไหร่เนาะ ใช้รถสองคันนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาทางเข้าก็จะประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องสงสัยนะว่าเข้าผิดเข้าถูกนะ คุณมาถูกแล้วนะ ตอนที่ผมมาครั้งแรกตอนนั้นทางขรุขระมากกว่านี้นะครับ นี่เป็นถนนที่ เขาทำการแก้ไขให้แล้วนะฮะ รอบนี้คือ เอ่อ สะดวกกว่าคราวก่อนนะนะครับ ถนนเรียบกว่ากันนะครับ ไม่ต้องลังเลนะฮะ เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ เอ่อ จะมี ตึกตำรวจอะไรอยู่ทางขวามือไม่แน่ใจเป็นแฟลตหรือสำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็ ก็ ก็ไม่เคยเลี้ยวเข้าไปดูนะฮะ ก็เราจะไปหาดกัน <laughs> นะครับ ใครที่มีคดงคดีอะไรร้อนตัวก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ตรงนี้เขาไม่ ไม่เคยเห็นตำรวจออกมาให้ ให้เห็นเลยนะ นะฮะ มาเที่ยวนะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะฮะ ก็พอไปจนสุดทางแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ ขับเข้าไปอีกไม่ไกลครับประมาณ สามร้อย เมตร ห้าร้อย เมตรนะครับ เราก็จะเจอกับหมู่บ้านนะ เจอกับหมู่บ้าน แล้วก็ ทางซ้ายมือเราก็จะมีร้านอาหารให้เราเลือกทานได้หลายร้านมากเลยนะ สำหรับใครที่เคยทานร้านไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกัน แล้วก็แนะนำกับคุณผู้ชมท่านอื่นๆได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเองนะครับ มาแล้วเคยทานอยู่ร้านเดียวก็คือร้านที่เขียนป้ายว่าสวัสดิการนะจ๊ะ ทานที่ร้านนั้นร้านเดียวเลยนะ มาสองครั้งก็ทานแต่ร้านนั้นร้านเดียวเนาะ ก็เป็นร้านอาหารที่ราคาถูกนะครับ ก็มากัน เก้า คน สิบ คนวันนั้นหมดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ สั่งมาประมาณ สิบ กว่าอย่าง ยี่สิบ กว่าอย่าง สิบ สิบ น่าจะ สิบ กว่าอย่างนะ นะครับ ก็เป็นอาหารทะเล ด้วยนะเป็นอาหารทะเลล้วนๆเลยนะก็มีกุ้งปลาหมึกมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็รสชาติอาหารก็ใช้ได้เลยนะนะครับเหมาะสมกับราคานะ วันนี้ผมมาเป็นวันเสาร์นะครับก็ ทีแรกคิดว่าโอ้คงจะต้องนั่งรอนานกันแน่ๆนะครับเพราะว่าผมมาถึงที่เนี่ยประมาณเที่ยงครึ่งหรือบ่ายโมงนี่แหละนะครับ ก็คิดว่าคิวต้องเยอะแน่ๆได้ทานกันช้าแน่ๆหิวจนตาลายกันแล้วนะฮะ แต่ปรากฏว่านักท่องเที่ยวน้อยมากๆครับแล้วก็ร้านที่ผมจะไปทานก็โต๊ะโล่งมากๆเลยทีเดียวครับนับว่าเป็น โชคดีของพวกเรามากๆเลยนะฮะที่มาแล้วไม่ต้องรอคิวเนาะ ก็ราคาถูกรสชาติอร่อยมากครับร้านนี้ใครมาก็ลองมาทานกันได้นะครับ สำหรับที่จอดรถนะครับถ้าหากว่าที่จอดรถฝั่งซ้ายมือเนี่ยไม่ว่างเราสามารถตรงไปสุดๆเลยนะตรงไปตรงสุดแล้วก็จอดตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนร้านที่ผมบอกนะครับจะเป็นร้านเนี่ยที่ผมจะเลี้ยวเข้าไปจอดตรงนี้พอดีนะครับ ร้านสโมสรเทคนะถ้าผมออกเสียงไม่ผิดนะ ร้านนี้เลยที่อยู่ทางซ้ายมือแล้วนี่แหละนะครับ พอจอดรถแล้วนะฮะเราก็จะมาเนี่ยครับบรรยากาศร้านนะเนี่ยครับโอ้โหแก๊งนี้นะ มากันเป็นโขลงเลยนะฮะนะครับแล้วก็ หาดสวยงามนะครับหาดปึกเตียนนะจ๊ะ ก็ลมพัดโชยเย็นดีนะนะครับแล้วก็ มีซูเปอร์ฮีโร่นะฮะช่วงนี้น่าจะว่างจากการ กู้โลกนะฮะมาหาอาชีพเสริมนะครับ เป็นสไปเดอร์แมนนะนะครับขี่รถขายไอติมวอลนะฮะ ก็ใครมาก็อุดหนุนพี่เขาหน่อยนะฮะดูท่าทางชุดน่าจะร้อนพอสมควรนะฮะ ผมก็ ไม่ได้อุดหนุนนะเป็นเป็นพี่คนอุดหนุนนะฮะผมก็เลยขอให้พี่เขาทำท่า ฉีดใยสักหน่อยนะเออนะทำบอกให้ทำอะไรก็ทำนะเป็นคนน่ารักมากเลยนะ นะครับหลังจากทานข้าวเสร็จขออภัยด้วยจริงๆคือ ตอนตอนอาหารมาไม่ทันได้ถ่ายนะนะครับเพราะว่าหิวกันมากเลยนะฮะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะก็นึกสภาพนะฮะมากันสิบกว่าคนอย่างนั้นนะครับเช็คบิลไปประมาณ ไม่ถึง สองพัน ดีด้วยมั้งนะนะครับก็กินกันจนอิ่มนะฮะข้าวผัดคนละสองจานได้มั้งฮะนะฮะ ก็ราคาใช้ได้นะฮะรสชาติโอเคเลยแหละนะครับ หลังจากนั้นก็ขับออกมานะผมให้เพื่อนผมขับรถนำมาแล้วล่ะนะครับหลังจากที่ผมนำมาได้สักระยะหนึ่งนะเพราะว่า เอ่อ จะพากันไปซื้ออาหารทะเลนะครับที่สะพานปลาหรือไงนี่แหละนะ ซึ่งขออภัยด้วยจริงๆนะผมไม่ได้ถ่ายให้ดูอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะก็ขับมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายบอกทางเหมือนกันนะครับว่า เอ่อไปซื้ออาหารทะเลนะครับก็มีป้ายบอกนะครับแล้วก็มี ที่จอดรถให้เราเรียบร้อยเลยนะนะครับตรงนั้นก็ เป็นอาหารทะเลสดใหม่เพิ่งขึ้นมาจากเรือเลยนะนะครับแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับสำหรับใครที่เลือกไม่เป็นก็ให้พ่อค้าแม่ค้าช่วยเลือกได้นะครับ ส่วนผมเองเลือกไม่เป็นนะจ๊ะให้น้องๆเขาไปซื้อกันเองนะ <laughs> นะครับให้น้องๆเขาไปซื้อนะเพราะน้องเขาดูเป็นนะครับ มานั่งดูไฟล์แล้วนะครับ เอ่อ เหมือนจะไม่ได้ถ่ายทางไปสะพานปลาไว้อ่ะ อืม เสียดายจังเลยเนาะ ก็จริงๆจะมีป้ายบอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ใครที่อยากจะทานอาหารทะเลสดๆ หรือว่าเอาไป ประกอบอาหารทานกันช่วงปาต้งปาร์ตี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ก็มีป้ายบอกนะครับ สามารถที่จะไปอุดหนุนกันได้เนาะ ผมมานั่งดูแล้วไม่มีต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมพามานั่งรถเล่นนะฮะ นั่งรถเล่นจริงๆแหละ <laughs> นะครับ ก็มีหลายๆช่วงนะที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ตึกที่เขาสร้างไว้เลี้ยงนกนางแอ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ถ่ายมานะครับ สำหรับทริปนี้เป็นทริปที่ค่อนข้างจะขลุกขลักพอสมควรนะ ยังไงก็ขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนบางตอนขาดหายไปนะครับ พอดีว่าตอนที่เราเดินทางกันเนี่ย เอ่อ รถอีกคันหนึ่งยางรั่วนะนะครับ อาจจะทำให้ผมลืมนะฮะ เผลอเรอตกหล่นในการถ่ายไปนะ ก็การเดินทางก็ยังขับรถตามป้ายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะมาเจอกับหาดชะอำที่อยู่ทางซ้ายมือของเรานะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ถ้าผมนับจากปอตอทคลองโคนนะที่เราเลี้ยวซ้ายมาถนนเส้นนี้นะครับ มาจนถึงหาดชะอำก็ประมาณ แปดสิบสอง กิโลเมตรนะครับ อาจจะมีริบกันนิดหน่อยนะ แล้วแต่ว่าใครเลี้ยววนไปทางไหนนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จุดไหนที่ขาดตกบกพร่องสามารถที่จะบอกกันได้นะครับ ให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนลดตรงไหนนะฮะ เอาไว้ให้ผมปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สำหรับทริปนี้ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ